สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เพจป๋าช่วยพาม่วนค่ะ ช่องป๋าช่วยพาม่วน
วันนี้
เจหลีพาเพลิน
เออลืมเจหลีแล้วนะพวกเรา
เราจะมาให้ กำลังใจ
เอาไปดิไปให้กำลังใจใครไปดิให้กำลังใจใคร
บอสใหญ่เราในวันเปิดวงสะเดิดแบนด์
พี่ชายคนโต
หาไม่เจอ
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับ
วันนี้มาครบแก๊งมาให้กำลังใจ
ครบแก๊ง
ชาย
สุดยอดมาก
โอ้ยขอให้แบรนด์นี้
มันต้องอย่างนี้
<laughs>
ข้างในเป็นไงมีลูกค้าไหม
โอ้ยอย่าว่าเหยียบตีนกัน
เดี๋ยวบอกว่า เต็มอยู่ใช่ไหม
เอ็มอยู่โต๊ะป่าช่วยครับ
ฝนลินนี่ ก็มันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ครับ
สุดยอดมากสุดยอดมากกำลังใจ มันต้องเริ่มจากคนในครอบครัวไงกำลังใจ
ใช่ต้องมาให้กำลังใจกันก่อน โอ้เพราะว่าถ้ามันเด่นมันดังก็อย่าลืมน้อง
นี่
เอาพูดมาเลยเสด็จแบงค์กี่คิวครับ
เอาไปกี่คิวก็ว่ากันไปเลยเห็นทักหาอยู่ตอนกลางวัน
ขอแล้ว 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 เราจะมีโครงการ
แล้วก็วันนี้เรามี
เมื่อวานนี้ตะวันแดงทักไอ้ฝากครูไปทำไอ้นั้นอยู่ตะวันแดงขอนแก่นก็ฟรีคอนเสิร์ตเลยราคานี้อะไรประมาณนี้ น่าจะตอนนี้เริ่มเดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวผลงานออกวันนี้แหละ
ใช่ผลงานต้องส่งเราก็มีต้องช่วยกัน
พรุ่งนี้สายไหม
ขนาดวันนี้ก็เยอะนะตามซอดูวันนี้คนโทรหาเยอะเลยเสด็จแบน ครับ
บอกว่าบอกซอแล้วว่าเหลือให้ป่าช่วยด้วย
แล้วตอนนี้เพลงน้องชมพู่อ่ะผัวป๋ากระง่ามโลดอ่ะ คนเล่นในแผ่นเสียง TikTok โอ้โหหลายหมื่นแล้วนะ ผัวป๋ากระง่ามโลดอ่ะ
นี่
หลายหมื่นคลิป
โจนี่เขาจะมี cover โครงการของป่าช่วย
จะพูดทำไมยังไม่
ก็ดีเลยก็ลงช่องป๋าช่วยไง ก็ใช่ไง
ก็ไม่ใช่บอส
หัดอยู่
อะไรอยู่กับของทุกอย่างอยู่กับผมหมดไง ผมจะมาขอบอส <laughs> นี่พูดก่อนเลย
พี่โจ เวลาร้องบอกว่าเอาเข็มทิศด้วยมาเสียงหลงเกินไปพี่กลับไปถูกทางก่อน บอกว่าเราจะมีลง
อันนี้ทำจริงครับทำจริง
ก็ดีก็ดี
ขออนุญาตบอส cover เพลงนึงนะครับ แล้วก็ ขอ
นี่เพลงพี่โจเขารออยู่เมื่อไหร่จะเปิด เขาซ้อมแล้วเนี่ย
ฮักสาวข่าวแม่ล่ะอันนี้ส่งให้ตั้งแต่วันแรกเลยนะนี่
ใช่ใช่เชื่อไหมบอสผมเปิดฟังตลอดทั้งทาง
เอานี่ดีกว่านี่ไหม
แค่ดนตรีขึ้นนะพี่โจ รู้เลยว่าเพลงใครจะขึ้น แค่ดนตรีอ่ะคือดนตรีติดหูมากรู้
โอ้มาพูดความลับพี่ทำไมเนี่ย พี่เสียใจมากจะเซอร์การเซอร์ไพรส์ฮะ
บ้านมีห้องอัด
ใช่ห้องบ้านป่าช่วยมีห้องอัดด้วยครับ
โอ้มีห้อง
ห้องอัดอย่างดีด้วย
นั่นแหละ
ก็คือกลับมาจากบ้านแพนรอบนั้นเนาะฟังตลอดทางอ่ะประมาณบอสฟังกี่รอบนะ บอสฟังกี่รอบ
ฮักสาวเขาแม่ล่ะ
ใช่ฟังกี่รอบ
โอ้ประมาณจนสว่างอ่ะยันวาง
ไม่ต้องมาถามกี่รอบ
แค่ดนตรีขึ้นอ่ะคือรู้เลยว่าเพลงใคร
2 วันมันมีกี่ชั่วโมง2 วัน
มีเอกลักษณ์ใช่ไหม
2 วันมี48 ชั่วโมงแกฟังอยู่มา40 ชั่วโมง แกไม่นอน2 วัน
พี่โจยังไม่ทันอ้าปากเลยรู้เลยว่าเพลง
รู้เลยว่าตีตี ดิดติดติดตีดิดตีดิดขึ้นมาเลย
ลงเรียวครับ ลงเรียวผมเอาเรียวเอาดนตรีเรียวเนาะที่เราทำกันเนาะมาลงในช่องป๋าช่วยแต่คนละอันคนดู200,000
ครับ
240,000ครับ
เฮ็ดเบียกอยู่ครับ
240,000คนนะครับ ในเรียวป๋าช่วย
ทำงานอยู่
อันนี้คือภารกิจของผู้จัดการ
อันนี้เสื้อคลุมพี่
นี่ละสีขาวเนี่ย
เสื้อ
เสื้อก็นี่สีบดวนบ่
เอาน้องอุ้มให้กำลังใจพี่ชายหน่อย พูดหน่อยสิพูดหน่อยเธอเนี่ย
สักสามคำสู้เฮงปัง
น้องเขาพูดไม่เก่ง น้องสาวพูดไม่เก่ง
แล้วปังปังพ่อป๋าช่วยรออยู่ ไป
งานนวน
อะไรเนี่ย
งานนวนครงานอะไร
ก็ลานเบียร์นั่นแหละเอาเลย
ลานเบียร์อีกใช่ไหมล่ะ
งานเบียร์ที่
วันดีๆที่เอามา
เดี๋ยว
ที่เอามาดูวันดีๆส่งมานะ วันดีๆไม่เหลือเหลือแต่ขี้แล้วตอนนี้ให้เลือก
เออยังไงมันก็ต้อง
คือแบบคิวแบบแน่นมากอะปีนี้คือแบบแน่น
เรามีเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอ
มีอยู่
ไหนบอกว่าจับกั๊กให้น้องไง
เสด็จแบนเหรอ
เออไหนบอกว่าจะจิ้มให้น้องงอน
อืม
นี่บอกว่าจะลบ
มายืนคุยมันจะได้เปลี่ยนบ่
ไม่
เอาที่ละโอเคเนาะ
ถ่ายเลย
ขอบคุณมากเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างใน
บอกว่าเสด็จแบนบอกว่าคิววันดีๆเหลือให้น้องบ้าง
บอสบอสครับ
มีอยู่แต่ว่าจองไว้เฉย
แป๊บหนึงครับ
อ่า
เออ
ให้น้องด้วย
บอส FC ขอถ่ายรูปแป๊บหนึงครับ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อกัน
ทำมา
รูปเดียวไอ้เดี๋ยวเรา
แต่งหน้ายังไม่เสร็จเลยด้วยนี่
เดี๋ยวเราถ่ายรูปหน่อย
เรียว
ถ่ายชุดนี้หรือว่าใส่ชุดนักร้อง
ๆเนี่ยชุดนี้แหละ
โอเคอาจจะเราถ่ายรูปหมู่อ่ะแจ็คถือไว้อย่างเงี้ยโอเค
เพราะว่าทุกคนไม่มีใครทางการเลยพี่โจไม่ต้องทางการ
ถือไว้เลย
พี่เปิ้ลมาอันนี้ทีมงานคนใหม่ฝั่งนู้น
ครับเชิญครับ
ฝั่งนู้น
ยังไงอ่ะ
โอเคมองกล้องหนึ่งสอง
นก
มาเดียวโอเคมองกล้องหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อย
ครับปัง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 
โอ้ขอมันปังปังพี่โจพี่โจปัง
ตั้งใจมากเลย
รู้
บอกเลยว่าตั้งใจมาก
จะให้กำลังใจเลยบอก ให้ไปพี่โจให้ถึงดวงดาว
ใช่
ขอจะเป็นขอแสงสว่างอยู่ใกล้ๆลิบๆก็ได้
เดี๋ยวไปดูการเล่น ตอนนี้สมมติว่าชื่อเสียงมันยังไม่ปังเดี๋ยวสักวันมันต้องมีวันปังหรือ
นี่แหละ คาดหวัง
แต่มันก็เริ่มดูจากเพลงชมพู่มันก็รู้แล้วว่าเริ่ม
ใช่นี่แหละว่าคาดหวัง
แล้วการแสดงรับรองว่ามีความว่าแบบมั่นใจว่าอร่อยไง
ใช่
มั่นใจว่าการแสดงอร่อยไง
พี่โจคาดหวังมากวันเนี้ยว่าแบบ
เดี๋ยวเขาไปดูกัน โอเคนั่น
โต๊ะอยู่หน้าเวที คาดหวังมากเพราะวันนี้มันต้องปัง
ไป
เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าเวทีนะคะ เราให้ไปชมบรรยากาศของ
สาวน้อยสะเดิดแบน
ใช่ มันต้องปังขนาดไหนในเมื่อผู้บริหารเขาแบบ คาดหวังกับโปรเจกต์นี้มาก
อืม
มันคือมันต้องปัง
อืม ปังเลย อุ้ยผมต้องถ่ายรูปเนี่ย เอาแจ๊สถ่ายถึง8 นาทีก่อนนะ แล้วก็หยุด
มันต้องปัง
เข้าไปข้างในนะเข้าได้เข้าได้มาเลยมาเลย
อุ้ยดูคนดูนะคะ ขนาดอันนี้คือดึกแล้วอ่ะ คนก็ยังมาเรื่อย
ครับครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในของแสงจันทร์พระราม2นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าโปรเจกต์หน้าของป๋าช่วยกับแสงจันทร์พระราม2มีอะไรบ้าง พี่น้องดูคน อันนี้คือบรรยากาศคนนะคะ
เราหมดสั่งรอบครับผมยังหมดสั่งหมด เดี๋ยวหมดสั่งจะเพิ่มนะ ส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านในช่วงแรกกับ2ศิลปินของเราจะ